พี่
โอ้โห ไปสอยดาวได้พัดลมมาใหม่เอี่ยมเลย
โอ้ มอเตอร์ร้อนเชียว
โอ้โห อาการหนักเนาะ
ไปจ้ะ
ไปไหน
ไปไหนเนี่ย
เอาก็ไปกับพี่ไง พี่จะไปไหนล่ะ
พี่จะกลับบ้านพี่ไง
ดาวเรืองก็จะไปกับพี่ไปแนะนำตัวให้แม่พี่รู้จักลูกสะใภ้
พูดอะไร เดี๋ยว
เงา
ดาวเรืองเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยพี่จะกลับบ้าน
ฉันก็จะไปด้วยไง
จะไปหมายความว่ายังไง
บอกกับพี่ตรงๆเลยแล้วกันนะคือดาวเรืองรักพี่จ้ะ
ดาวเรืองก็เหมือนกับน้องสาวพี่พี่ก็รักดาวเรืองอยู่แล้ว
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
จริงๆสิ
รักแบบจะแต่งงานด้วยนะ
พี่ก็รักเหมือนน้องสาวไงดาวเรือง
เฮ้ยหาใครหางิ้วมาอีกวะ
รักเหมือนน้องสาว
ไม่เอาถ้ารักแบบน้องสาวมันไม่มีเด็กคลานมาเข้าท้องอ่ะ
เอ๊ะอีนี่เหงามั้งจะเลี้ยงเด็ก
ดาวเรืองขนข้าวของแบบนี้หมายความว่ายังไง
ฉันก็จะไปกับพี่ไงจ๊ะพี่ไปเล่นงิ้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ยกูตกใจพวกกัน
ฉันเล่นได้นะ
มึงไปโกนหนวดไป
กูบอกมึงแล้วว่ากูเรียนมาหลายครูกูถึงได้บ้าๆบอๆ
เหรอ
มึงนี่เริ่มคบไม่ได้นะดาวเรือง ดาวเรืองทำตัวแบบนี้ คิดว่ามันถูกแล้วเหรอ ดาวเรืองเป็นลูกผู้หญิง เป็นลูกสาวของพระครูมั่น ดาวเรืองจะมาหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามผู้ชายไปแบบนี้ ดาวเรืองเห็นพี่เป็นอะไรอะ เห็นพี่เป็นคนในละคุณเหรอ ดาวเรือง พี่เคารพรักครูมั่นเหมือนกับพ่อ ดาวเรืองก็ไม่ต่างอะไรกับน้องสาวพี่ แต่สิ่งที่ดาวเรืองทำแบบนี้ ดาวเรืองกำลังดูหมิ่นเกียรติของตัวเอง และที่สำคัญ ดาวเรืองกำลังหมิ่นเกียรติของครูมั่น สู้ทำความดีมาตลอดทั้งชีวิตแต่ลูกสาวมาทำตัวแบบนี้เนี่ยเหรอดาวเรือง ฟังพี่ดีนะดาวเรือง ถ้ายังเคารพรักว่าพี่ คือพี่ของดาวเรือง อย่าทำตัว ให้มันน่าอับอายแบบนี้อีก จำไว้นะดาวเรือง ไปคิดสมัย กลับตัวกลับใจสมัย แล้ววันนั้นพี่จะให้อภัยเธอ
พี่อังสุมา
ไปเถอะ คำพูดของอังสุมา ทำให้ดาวเรืองนั้นถึงกับน้ำตาไหล อกลูกผู้หญิงที่ มีความรักต่ออังสุมา แต่ถูกเขาพูดเช่นนั้น
ขอโทษนะที่ยุให้ดาวเรืองมาทำแบบ
เธอจะทำเช่นไร
อกหักเสียแล้วหรือนี่ น้ำตาไหลเปลี่ โอ้เราไม่มีน้อ ดวง ความรักตายด้าน ก็ยังไม่ทันได้ทวง ต้องช้ำระกำแสบสวง น้ำตา ไหลลวง เสียแล้ว
อนิจจาน่าสงสาร
รักคนที่เขารักเราดีกว่า
ใครกันล่ะ
ฉันไงรักเธอ
พี่รักฉันเหรอ
ใช่จ้ะดาวเรือง
ขอบใจมากนะพี่น้ำมนต์ที่รักฉัน แต่ฉันจะบอกอะไรพี่ให้ ว่าสี่ห้องหัวใจของอีดาวเรืองคนนี้ มีแต่พี่อังสุมาเพียงคนเดียว พี่มาทางไหน กลับไปทางนั้น
ดาวเรือง น้ำตาหยด หมดปัญญาชอกช้ำเกินสาธยาย เราคิดปักหลัก นางรักเมื่อไร เธอนั้นกลับไม่ เหมือนวาง รักเขาข้างเดียว เหมือนข้าวเหนียวนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึง จึงไม่ได้เชย แอบรักเขา โทเราเศร้าเหมือนเคย ระนาดเจ้าเอ๋ยช่วยโอดให้ที
อนิจจาน่าสงสารนมน มีใจรักปฏิพักษ์ต่อ ดาวเรือง แต่ความตั้งใจความที่ตัวเองนั้นมีใจรักยังไม่เสื่อมคลาย เดินทางหางานทำเพื่อนำเงินมาขอดาวเรืองให้จนได้